สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หนูๆ ลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ วันนี้ยายก็อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ในการเลี้ยงน้องนกนะคะท่านผู้ชม ว่าเราเจอปัญหาอะไรมามั่งในระหว่างทางที่เราเดินมา ก่อนอื่นก็จะพามาดูสาว Snow white ก่อนค่ะ <laughs> สาว Snow white กับผู้ชายทั้ง7ค่ะ ผู้ชายแก้มเหลือง ผู้แก้มเหลืองทั้ง7ค่ะ สำหรับผู้แก้มเหลืองทั้ง7นี้เป็นลูกของพ่อโทนค่ะ เป็นผู้แก้มเหลืองค่ะ สำหรับผู้แก้มเหลืองเราก็ ใช้เวลาทำมาหลายปีเหมือนกันค่ะ ก็ประสบผลสำเร็จก็มันเป็นอะไรที่ภูมิใจเนาะ ถามว่าปล่อยไหมขายไหม <laughs> ไม่ปล่อยค่ะ เก็บไว้ดู เก็บไว้ชม เก็บไว้โชว์นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็พาน้อง Snow white หรือสาวลิลลี่ มาพบปะกับผู้ชายทั้ง7ค่ะ หล่อๆทั้งนั้นเลย ซนค่ะ เชื่องไหมเชื่องค่ะ แต่เชื่องอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าพาเดินออกข้างนอกไม่มี สายคล้องก็จบเลยค่ะ <laughs> สำหรับสาวลิลลี่หรือว่าสาว Snow white นี่ก็ นางกำลังเห่อการบินค่ะ นางก็ไม่ค่อยกิน สำหรับนกที่กำลังหัดบิน เขาจะไม่ค่อยกินนะคะท่านผู้ชม เขาจะไม่ค่อยกิน เขาจะรักษาหุ่น เขาชอบ การบิน ชื่นชมการบินว่างั้นเถอะเขาก็เลยรักษาหุ่นไม่ค่อยกิน มันจะเป็นช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงที่เขากำลังเห่อการบินเขาจะไม่กินค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับพ่อแม่มือใหม่อย่ากังวลนะอุ้ยทำไมลูกฉันผอมจังเลยทำไมไม่กินนู่นกินนี่ทำไมผอมจังเลยมันเป็นช่วงวัยที่เขากำลังหัดบินค่ะ กำลังหลงไหลในการบินว่างั้นเถอะ สาว Snow white กับผู้ชายทั้ง7ค่ะ เอามาชมเอามาโชว์ <laughs> สวยๆงามๆค่ะ ก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อากาศหนาว เช้าๆนี่ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ มันเย็น อยากนั่งอยู่เฉยๆ เนาะมันเย็นนะไม่อยากโดนน้ำค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศหนาวอากาศเย็น นำโชคเป็นพี่คนโตค่ะ เป็นผู้แก้มเหลืองตัวแรกค่ะ สีก็จะคล้ายๆกันหมดเลยค่ะ งงๆเหมือนกันค่ะ ตัวไหนเป็นตัวไหน ตั้งชื่อไว้ก็เรียกรวมไปหมดเลยค่ะ ขุนพลขุนคลัง เป๋าตุงเป๋าตัง โอ้ย มันจำไม่ได้แล้วค่ะ มันเหมือนกันค่ะ <laughs> จำได้แต่เจ้านำโชคค่ะ <laughs> นำโชคเขาจะไม่เหมือนใครค่ะ กักสองข้างเท่ากันเดะ ไม่มีสายลายๆ ไม่มี มุกมาให้เห็นค่ะ มองดูแล้วมันก็ชื่นใจเนาะ ความสุขของคนเลี้ยงนกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในที่นี้คือการรักษานกป่วยค่ะ การรักษาการพยาบาลเบื้องต้นสำหรับนกป่วยก่อนที่จะไปพบหมอนะคะ ก่อนที่จะไปพบคุณหมอเราจะทำยังไงเมื่อนกเราป่วยค่ะ เมื่อนกเราป่วยเราไม่สบาย สิ่งแรกที่จะทำก็คืออบไฟค่ะ กกไฟค่ะยายจะชอบพูดคำว่าอบไฟ กกไฟค่ะ กกไฟให้อุ่นค่ะ การกกไฟให้อุ่นก็คือเอาน้องนะใส่ตะกร้า ก็โคมไฟสำหรับความอุ่น เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าเราจะใช้โคมไฟแบบไหน โคมไฟก็คือโคมไฟที่เรา DIY มาจากโคมไฟอ่านหนังสือนี่แหละค่ะ กกไฟให้น้อง ไม่ว่าจะป่วยจากสาเหตุใดๆนะคะ กกไฟไว้ก่อนค่ะ ก่อนที่จะส่งถึงมือหมอค่ะท่านผู้ชมค่ะ บางท่านพื้นที่ก็อยู่ไกลหมอ บางท่านก็ หาหมอยาก หมอ สัตว์ปีกหายาก กกไฟก่อนค่ะ กกไฟให้อุ่น ช่วยได้จริงๆค่ะ จากประสบการณ์ที่มีนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ประสบการณ์นะคะ สำหรับนกที่บ้าน บินชนกรง ตกใจ เกรง ไม่สบาย บางตัวก็ตัวสั่นๆๆก็คือเขาตกใจค่ะ การที่จะช่วยน้องได้คือกกไฟค่ะ ให้ความอบอุ่นเขาก่อนค่ะ อันดับแรกนะคะท่านผู้ชม เห็นกล้องไม่ได้เลยค่ะ <laughs> เห็นถือโทรศัพท์ไม่ได้เลยค่ะ เห็นกล้องไม่ได้บินใส่อย่างเดียว เกาะโทรศัพท์จิกด้วยค่ะ <laughs> น่ารักค่ะ เชื่อง แต่ว่าหย่อนมือลงไปปุ๊บก็กระโดดใส่เลยค่ะ กระโดดใส่มือเลยค่ะ อยากแต่จะเล่นกับยาย โอ้ย พูดถึงไหนแล้วเนาะ ก็สำหรับนกป่วยนกไม่สบายอยู่ไกลหมอการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่จะไปพบหมอ ก่อนที่จะพาน้องไปหาหมอก็คือการกกไฟค่ะ ให้ความอบอุ่นแก่น้องนกค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งแรกสิ่งเดียวที่เราจะช่วยเขาได้ณเวลานั้นค่ะ ยุงกัด <laughs> ยุงเยอะ <laughs> สิ่งแรกที่เราจะช่วยเขาได้กกไฟค่ะ ถ้ามีที่วัดอุณหภูมิด้วยก็ประมาณ 32 องศานะคะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มนะคะ เวลาน้องไม่สบาย นี่แหละค่ะ กกไฟก่อนอันดับแรกค่ะ ส่วนเรื่องยูกยาอะไรก็ตามมาทีหลังค่ะ สามารถพาไปหาหมอได้ก็ไปค่ะ แต่กรณีนกบ้านน้องปลื้มก็อยู่ไกลหมอเนาะ มันไม่มีหมอสัตว์ปีกค่ะ เราเลี้ยงของเรามา เราก็ไม่เคยว่าจะพาน้องไปหาหมอป่วยถึงขั้นแบบว่าอุ้ยวิกฤตต้องพาน้องไปหาหมอ ส่วนใหญ่เราก็จะดูแลเองค่ะ ดูแลเอง ก็ยาก็มีค่ะ อย่างยาบางตัวเราก็ไม่สามารถที่จะออกสื่อได้นะ สำหรับนกป่วย อย่างนกบินชนกรงหรือว่านกตกใจชักกระตุก มันก็มียาช่วยได้ค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่ายาตัวไหนก็ทักมาถามได้ค่ะ จะบอกชื่อยาให้ค่ะ <laughs> ราคาไม่แพงหรอกค่ะ สำหรับนกบินชนกรง นกตกใจชักกระตุกอ่ะ ยาตัวนี้ รักษาหายค่ะ จากประสบการณ์โดยตรงนะคะ สำหรับการดูแลน้องนก เจอปัญหาในระหว่างทางเดินมานี่ค่ะ ในระหว่างทางเผื่อจะมาถึงกี่ปีกี่ปีเนี่ย ยายก็ไม่ได้ว่ายายเก่ง หรือว่ายายจบมาจากทางด้านสัตว์ปีกนะคะ ประสบการณ์ล้วนๆค่ะ ประสบการณ์สอนให้เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร จะต้องแก้ไขแบบไหน ดูแลน้องนกแบบไหน เขาถึงจะปลอดภัยแข็งแรง ไม่เป็นโรค ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ นะคะ ประสบการณ์ล้วนๆค่ะสำหรับการเลี้ยงน้องนกค่ะ นกป่วย มีอาการซึม อันนี้เราก็ถ้ามีอาการซึมเราก็จับเข้ากกไฟเลยค่ะ ไม่นานก็หาย ไม่ได้หยอดยาอะไรหรอกค่ะ ก็กกไฟ ปกติกกไฟให้เขา อุ่นๆค่ะ เราก็คอยสังเกตอาการเขาค่ะ ส่วนเรื่องยาที่เราจะให้กินน่ะ มันก็มีทั่วไปละค่ะสำหรับยารักษาโรคสัตว์ปีก มันก็มีขายมีแบ่งขายตาม ลาซาด้าก็มีแบ่งขายค่ะ ก็ ซื้อไว้ติดตู้เย็นไว้ก็ดีนะคะท่านผู้ชม เคสที่จะพูดถึงก็คือเคสแบบหนักๆก็คือเคสนกตกใจบินชนกรง บินชนกรงตกใจแล้วก็ตุกชักเกร็ง อันนี้คือประสบการณ์โดยตรงค่ะ ก็เห็นพอดี นอนหงายหลังชักกระตุกกระตุกกระตุกเหมือนจะไปแล้วล่ะค่ะ คออ่อนแล้วค่ะ ก็จับมาแล้วก็นวดนวดนวดทั้งวันนวดนวดเหมือนก็ทำ CPR แล้วก็คอยเป่าเป่าเป่าปากเขาด้วยค่ะ นวดไปนวดมาเอ้าเฮ้ยทำไมมันรู้สึกว่ามันกระดิกกระดิกได้ ก็รีบเข้าไปอบไฟค่ะ กกไฟให้น้องแล้วก็คอยสังเกตอาการค่ะ ไม่ไปไหนแล้วค่ะ ยายก็นั่งเฝ้าเลยค่ะ คอยสังเกตอาการ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆหยอดน้ำอุ่นให้เขาค่ะ หยอดหยอดค่อยๆหยอดใส่ปากให้เขาเนาะกลัวเขาคอแห้งอะไรประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ผลปรากฏว่าเขารอดค่ะ ก็เป็นความโชคดีของเราด้วยค่ะ พอตอนเช้ามาคุณตาเขาก็ไปปรึกษาคุณหมอที่รู้จัก ก็เคสนี้ก็เผอิญว่าไปตรงกับเคสของคุณหมอค่ะ เพราะว่านกคุณหมอก็บินชนกรงเหมือนกันตกใจอาการเป็นเหมือนกันค่ะ ไม่ได้บินชนกรงเลยค่ะ นกของคุณหมอบินชนกระจกเลยค่ะ ชักแงกๆ <laughs> แต่ได้ยาตัวนี้มาก็รอดค่ะ นั่นแหละค่ะ คุณหมอก็เลยให้ยาตัวนี้มา ก็รอดจนถึงทุกวันนี้ ชื่อเจ้าหมั่นโถค่ะ เป็นความโชคดี แต่ว่าทำ CPR รอด ก็ทำมั่วๆไปนะคะ กดๆมั่วๆนวดๆเป่าตูดมั่ง เป่าปากมั่ง รอดค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ อย่าตกใจค่ะ สติต้องได้ค่ะ สติต้องมีนะคะ การช่วยน้องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือการกกไฟให้น้องค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์โดยตรงนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นวิทยาทานให้อีกหลาย ๆ ท่านสำหรับพ่อแม่มือใหม่เนาะ ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลน้องนกดีๆนะคะ นกช็อกนกชัก อาการภูมิตกไว ถ้าภูมิตกแล้วก็ไปไวเช่นกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เห็นดีๆดีๆอ่ะนก น้องนกเขาเป็นนกที่ เก็บอาการเก่งนะคะ ถ้าไม่สุดๆจริงๆเขาจะไม่แสดงอาการให้เห็นหรอกค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลห่วงใยใส่ใจกินอิ่มนอนอุ่นตามสโลแกนนกบ้านน้องปลื้มค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มถ้าถูกใจ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าปีใหม่นี้จะถึง1,000 ซับไหมคะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ